ฟุตบอลโลก
จะแข่งเมื่อไหร่อ่ะ
เอ่อเดี๋ยวนะคู่เปิดสนามเหรอ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ ปีนี้จัดขึ้นที่ประเทศกาตาร์
ค่ะ
นะฮะเราก็ก็ลุ้นกันอยู่เหมือนกันเอ้า
อืม
จะได้ดูหรือไม่ได้ดูล่าสุดวันนี้เองเนาะคุณวนาก็ทางด้านของกสทช.
ค่ะ
นะฮะก็มีการเพิ่มเติมว่ามีการอนุมัติอ่ะโอเคอนุมัติเงินงบประมาณจำนวนทั้งหมดเนี่ยก็คือหกร้อยล้านบาท
อืม ค่ะ
อ่าให้คนไทยเนี่ยได้ดูฟุตบอลโลกทั้งนี้เนี่ยก็เป็นในเรื่องของมตินะฮะมติที่ทางกสทช.นะก็ได้รับลูกมานะโดยทั้งนี้เนี่ยทางด้านของนายไตรรัตน์วิริยะศิริกุลนะฮะรักษาราชการแทนเลขาธิการกสทช.นะก็ได้บอกนะครับว่าที่ประชุมกสทช.เนี่ยโดยกรรมการเสียงข้างมากเนี่ยก็มีมติอนุมัติงบสนับสนุนนะฮะงบประมาณ แก่การกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่ากกท.เนี่ยเพื่อการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนะที่ประเทศกาตาร์ตามจำนวนค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริงแต่ทั้งนี้ภายใต้กรอบวงเงินงบประมาณหกร้อยล้านบาทโดยให้คณะกรรมการบริหารกองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียงกิจการโทรคมนาคมและกิจการขอไปกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะหรือกองทุนกทกทปสและสำนักงานกสทช.ดำเนินการตามระเบียบต่อไปนะฮะอันนี้คือคร่าวๆว่าเอาโอเคมีการ
ค่ะ อืม อืม
มอบงบประมาณมาอนุมัติงบประมาณในตัวนี้มาแต่ในมุมหนึ่ง
อื ม
ผู้ที่รับลูกต่อก็คือจะเป็นทางกกท
ค่ะ
นะฮะโดยอันนี้ผมก็ไปไปดูข้อมูลเพิ่มเติมกันเพราะว่าภายหลังจากที่ทางกสทช.เนี่ยมีมติอนุมัติเงินสนับสนุนให้การกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่ากกทเนี่ยเพื่อถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ภายใต้กรอบวงเงิน หกร้อย ล้านบาทอย่างไรก็ตามครับค่าลิขสิทธิ์ของฟุตบอลโลกนะคุณวนา
ค่ะ ค่ะ
ที่ทางกกทเนี่ยเขาได้รับแจ้งจากเอเย่นของสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่าเนี่ยมันอยู่ที่
ค่ะ
สี่สิบสองจุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐหรือราวประมาณ
อา
หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทนั้นเนี่ย
แล้วยังไงต่อ
ก็ได้รับทราบจากมติที่ประชุมนะโดยทั้งนี้เนี่ยทางดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยก็ได้กล่าวนะครับว่าก็ได้รับทราบแล้วแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ
ตอนนี้ก็ได้เรียกทีมงานเนี่ยมาประชุมเพื่อพิจารณาหารือว่าจะดำเนินการอย่างไรกันต่อไปกับเงินที่ได้รับมาหกร้อยล้านบาท
เออ พอไหม
ทั้งนี้เนี่ย
พอไหม
มัน หนึ่งพันหกร้อย ล้านน่ะจากตามข้อมูลนะข้อมูลที่เขาบอกว่าได้รับได้รับแจ้งข้อมูลจากเอเย่นของทางฟีฟ่ามันอยู่ที่
โอ้โฮ อืม
สี่สิบสองจุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐหรือราวๆประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท
อืม
อ่าทั้งนี้ทางดร.ก้องศักดิ์ก็บอกว่ายอมรับว่าค่อนข้างหนักใจกับจำนวนเงินที่ยังขาดอยู่เพราะตอนแรกคาดว่าจะได้มากกว่านี้แต่อย่างไรก็ตามจะพยายามทำอย่างเต็มที่ ให้ ในการหาเงินมาเพิ่มเติมให้ครบตามจำนวน ในภายในช่วงระยะเวลาที่เหลืออยู่อีกไม่กี่วันเพื่อที่จะให้คนไทยได้ รับชมฟุตบอลโลก
อีกกี่วันน่ะ สิบเอ็ด วัน
สิบเอ็ด วันได้
อื
นะฮะก็ทางนี้เนี่ยทางท่านผู้ว่ากกทก็ได้กล่าวปิดท้ายว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกับหน่วยงานเอกชนบางแห่งเอาไว้บ้างแล้วแต่ก็ต้องมารอดูกันว่าจะมีใครสนับสนุนได้เท่าไหร่บ้าง
ม เหรอ
ใช่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ก็จะเป็นคู่เปิดสนามนะเจ้าภาพกาตาร์เนี่ยพบกับเอกวาดอร์
เออ มีดิฉันไปอ่านบางข่าวนะมีพาดหัวบอกว่า
ครับ
ลุ้น กสทช.แจง ใช่ไหม
ครับ
นะฮะอนุมัติ
อ่า
หกร้อย ล้านใช่ไหม
ครับ
แล้วบอกลุ้นฟีฟ่าลดค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดบอลโลก โอ้โห เขาจะลดให้เราไหมอ่ะ
ไม่รู้สิ
เหรอ
เออนะเพราะต้องไปติดตามต่อแล้วก็ก็ยังลุ้นๆในใจว่าเอ๊ะ
ก็คือมีการทำหนังสือต่อรองนั่นแหละแต่ฟีฟ่าก็ยังไม่ยืนยันจะให้หรือว่าไม่ให้อย่างไรใช่ไหมคะ
อืม ใช่ ครับ
มันก็จะมีขั้นตอนมีวิธีการที่เขาน่าจะต้องทำได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ก็เดี๋ยวคงจะต้องต้องต้องไปลุ้นกันล่ะแล้วก็คงน่าจะมีการเจรจาหรือว่าพูดคุยกันเพื่อให้สามารถที่จะ
ค่ะ
ถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกได้